สวัสดีครับ วันนี้เมนูวันหยุดนะครับ ก็ ผมจะมาทำเมนูชาววังนะครับ ก็เป็นอาหารชาววังนะฮะชื่อว่าเมนูแกงรัญจวนนะครับ วันนี้เครื่องปรุงก็อาจจะ เยอะนิดนึงนะครับ ก็มีเครื่องปรุงที่เป็นส่วนของ น้ำพริก แล้วก็ ต้มยำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นซี่โครงหมูครึ่งกิโลนะครับ กะปิสำหรับตำน้ำพริกนะครับ อย่างดีนะฮะไม่ใช่กะปิแกงนะครับ นี่เป็นกุ้งแห้งนะฮะเอาแช่น้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็นหอมกับกระเทียมนะครับ สำหรับตำน้ำพริกนะครับ แล้วก็ต้มด้วย นี่เป็นพริก ขี้หนู กับพริกชี้ฟ้านะครับ เอาไว้ตำน้ำพริกแล้วก็ใส่ตอนต้มนะครับ ตอนแกงนะครับ ก็มีใบมะกรูดนี่เป็นเครื่องต้มยำมะนาวนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมโทนนะครับ เอาไว้ใส่ต้มตอนแกงนะครับ อย่างอื่นก็มีข่านะฮะ แล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็ ใบโหระพานะครับ ก็เครื่องปรุงก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวผมจะตำน้ำพริกให้เสร็จก่อนแล้วเรามาทำกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ ก่อนอื่นก็เดี๋ยว ตอนที่ตุ๋น ซี่โครงเนี่ยผมจะใส่ ตะไคร้ลงบุลงไปนะฮะ แล้วก็ เอาข่าหั่นเป็นแว่นประมาณนี้นะใส่ลงไปนะครับ ไปพร้อมกันเลย แล้วก็มี ใบมะกรูดนะฮะที่เป็นเครื่องต้มยำใส่ไปเลยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวรอ น้ำเดือดนิดนึงเดี๋ยวผมก็จะใส่หมูตามลงไปนะครับ ลืมบอกไปครับเมื่อกี้ก็ หมูเนี่ยให้นำไปลวกก่อนสักน้ำหนึ่งครับ มันจะ เวลาต้มมันจะไม่ขึ้นไอตัว ไอ ที่เป็นฟองนะฮะ มันจะขึ้นฟอง ก็ต้มอันนี้ก็เลยเดี๋ยวเราตุ๋นไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละครับตอนนี้ เนื้อเปื่อยได้ที่แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันต่อนะครับ ก็ใส่ เครื่องปรุงอย่างเหลืองอันนี้เป็น เรียกกระเทียมโทนนะใส่ลงไปเลย อันนี้เป็น หอมแดงนะฮะผมหั่นเป็นซีกใส่ลงไป ส่วนนี้ พริกขี้หนูพริกชี้ฟ้านะฮะหั่นเป็นท่อนนิดนึงก็ใส่ลงไป แล้วก็ ตะไคร้ อันนี้ตะไคร้ส่วนที่ ตัดมาจากต้นเอาที่ต้นเราใส่แล้วก็เอามาหั่นใส่ไปด้วยนะครับ เพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่น แล้วก็อันนี้พระเอกของงานนะฮะน้ำพริกกะปิ ใส่ลงไปเลย โอเค คน มาชิมรส อร่อยครับ เดี๋ยวใส่นิดนึง ใส่หมดเลย แกงเนี้ย ถ้าน้ำพริกกะปิเข้มข้นเนี่ยน้ำแกงก็จะเข้มข้นตามนะครับมันจะ แปรผันกันไปนะครับตามความเข้มข้นของน้ำพริกแต่ถ้าน้ำพริกเราไม่เข้มข้นเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะเติมพวก เกลือ พวกซอสปรุงรสพวกซีอิ๊วขาวพวก น้ำมะนาวลงไปได้นะครับ ก็แล้วแต่ตามชอบ อันนี้ต้องบอกว่าตามชอบอันนี้ผมเติมผงปรุงรสลงไปนิดนึง เพิ่มรสชาติ ให้มันหอม ถ้าต้องการเปรี้ยวก็ เพิ่มมะนาวลงไป นะฮะก็ปรับปรุงรสตามใจชอบ โอเคครับ เรียบร้อย แต่ถ้าจะใช้กะปิเพิ่มไปในแกงอีกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เหมือนกัน ก็จะอร่อยเหมือนกัน โอเคแล้วตอนนี้ ได้แล้วครับ ก็ สุดท้ายนะครับ ก็ใส่ นี่ครับ ใบ โหระพานะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ใส่ใบโหระพาแล้วปิดแก๊สได้เลย มันจะมีกลิ่นหอม เรียบร้อยครับ แกงรัญจวน หอมนะครับ หอมใบโหระพาลอยขึ้นมาเลย แล้วมันมีกลิ่นกะปิ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แกงรัญจวนของผม <laughs> โอเค เดี๋ยวตักใส่จานนะครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูแกงรัญจวนของผมนะครับ ก็ แกงรัญจวนกระดูกอ่อนหมูนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ดัดแปลงแอพพลายกันเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีมะเขือเทศก็ใส่มะเขือเทศ ไปด้วยก็ได้นะฮะ จะเพิ่มรสชาติเพิ่มสีสันความน่ากินและมีผักเป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับ ก็มันจะอยู่ประมาณนี้หลักๆ คือใช้น้ำพริกกะปิ กับ จริงๆแล้วก็ใช้แกงรัญจวนเนี่ยโดยทั่วไปก็จะแกงกับเนื้อวัวนะฮะ แต่ว่าเผอิญว่าผมไม่ทานเนื้อ ผมเลยต้องปรับปรุงมาเปลี่ยนเป็น เนื้อหมูหรือ เนื้อไก่ก็ได้นะครับ เนื้อไก่ก็ทำได้นะครับ ก็เนื้อสัตว์แล้วแต่นะครับ ก็โอเค ทำอยู่นาน เดี๋ยวหิว ต้องขออนุญาต กินข้าวก่อนนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แวะไปกินข้าวก่อนนะครับ